สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในคลิปที่ 5 นะคะ ของการสอนแกรมม่าในภาษานอร์เวย์ค่ะ ในคลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับ Pronomen นะคะ หรือคำสรรพนามว่ามีอะไรบ้าง กฎการใช้และตัวอย่างประโยคค่ะ ในส่วนของคำสรรพนามนี้อาจจะมีการใช้งานที่ซับซ้อนนิดนึงนะคะ ยังไงเพื่อนๆมาตั้งใจเรียนกันดีกว่าค่ะ มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
Pronomen คือคำสรรพนาม เราสามารถใช้คำสรรพนามนี้แทนคำนามได้ ตัวอย่างเช่น Olav kjører en bil. Han kjører en bil. จะเห็นได้ว่า Olav เป็นคำนาม และ han เป็นคำสรรพนามนะคะ เราจะเห็นได้ว่า han ใช้แทนชื่อ Olav ได้นะคะ Prosonlige Pronomen แบ่งออกเป็น Subjektsform และ Objektsform ในเรื่องแรกนี้จะขอพูดเกี่ยวกับในส่วน Subjektsform ก่อนนะคะ คือคำสรรพนามที่เป็นประธานของประโยคค่ะ ตัวอย่างเช่น Jeg spiser, du spiser, han spiser, hun spiser, den jenta spiser, det barna spiser, vi spiser, dere spiser, de spiser จะเห็นได้ว่าตัวสีแดงๆนี้นะคะ จะเป็นคำสรรพนามที่เป็นประธานของประโยคค่ะ ถัดมาค่ะ ใน Objektsform นะคะ เป็นสรรพนามที่เป็นกรรมของประโยค ตัวอย่างเช่น Lisa hjelper meg. Lisa hjelper deg. Lisa hjelper ham หรือว่า han ก็ได้นะคะ เลือกเอา Lisa hjelper henne. Lisa hjelper den. Lisa hjelper det. Lisa hjelper oss. Lisa hjelper dere. Lisa hjelper dem. ค่ะ จะเห็นได้ว่าในตัวสีแดงนี้นะคะ จะเป็นกรรมของประโยคค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นตารางของ Prosonlige Pronomen นะคะ ที่แบ่งออกเป็น 2 อย่าง คือ Subjektsform และ Objektsform นะคะ ถัดมาค่ะ Refleksive Pronomen คือคำสรรพนามสะท้อนค่ะ ตัวอย่างเช่น Jeg sminker meg. Du sminker deg. Han sminker seg. Hun sminker seg. Den sminker seg. Det sminker seg. Vi sminker oss. Dere sminker dere. De sminker seg. ค่ะ ตามนี้นะคะ และเราต้องใช้ให้มันสัมพันธ์กันกับคำสรรพนามที่เป็นประธานด้วยค่ะ ดูจากเส้นสีเหลืองนะคะ ที่ทำเชื่อมต่อกันค่ะ ถัดมาค่ะ Eiendomspronomen คือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ มันจะแบ่งออกเป็น hankjønn, hunkjønn, intetkjønn และ flertall นะคะ ดูจากตารางได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น min bil รถของฉัน mi veske กระเป๋าของฉัน mitt hus บ้านของฉัน mine flasker น้ำหลายขวดของฉัน Din bil รถของคุณ Di veske กระเป๋าของคุณ Ditt hus บ้านของคุณ Dine flasker น้ำหลายขวดของคุณ Hans bil รถของเขา Hans veske กระเป๋าของเขา Hans hus บ้านของเขา Hans flasker น้ำหลายขวดของเขา ค่ะนี่ยกตัวอย่างให้ได้ดูเบื้องต้นนะคะ ถัดมาค่ะ มาดูตัวอย่างการใช้งานของ hans, hennes, deres นะคะ ตัวอย่างเช่น Cato tok pengene hans คือคาโต้ได้เอาตังของเขาไป เขาคนนี้นี่เราไม่รู้นะคะว่าเป็นคนไหน Ellen kjører bilen hennes คือเอลเลนนะคะได้ขับรถของหล่อน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหล่อนคนไหนนะคะ Kjetil henter barna deres คือเคียทินนะคะได้ไปรับเด็กของคุณนะคะ แต่คุณนี้เป็นใครคนไหนเราไม่รู้นะคะ ถัดมาค่ะมาดูการใช้ sin, si, sitt, sine กันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Tom vasker sykkelen sin ทอมล้างรถจักรยานของเขาค่ะ ทำไมเราใช้ sin เพราะว่าจักรยานนะคะ อยู่ในช่อง hankjønn ค่ะ Anna rydder veska si อันนานะคะ จัดกระเป๋าความเรียบร้อยของเธอค่ะ ทำไมถึงใช้ si เพราะว่ากระเป๋าค่ะ อยู่ในช่อง hunkjønn ค่ะเลยใช้ si Siri mater barna sine สิรินะคะป้อนอาหารให้กับเด็กๆของเธอค่ะ ทำไมถึงใช้ sine เพราะว่าเด็กหลายคนค่ะเลยต้องใช้ sine ค่ะ Han er høyere enn faren sin คือเขาสูงกว่าพ่อของเขาค่ะ ใช้ sin เพราะว่าพ่ออยู่ในช่อง hankjønn Påpekende pronomen คือคำสรรพนามชี้เฉพาะ เราจะใช้คำสรรพนามชี้เฉพาะนี้ในสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นเห็นค่ะ เราจะใช้พวก den, det, de, denne, dette, disse ค่ะ Denne, dette, disse เราจะใช้คำเหล่านี้เมื่อเราพูดเกี่ยวกับบางสิ่งที่อยู่ใกล้แบบว่าเราสัมผัสได้นะคะ เช่นตัวอย่างประโยคค่ะ Denne ringen er min. แหวนวงนี้เป็นแหวนของฉัน Dette huset er gammelt. บ้านหลังนี้เก่า Disse papirene er viktige. กระดาษเหล่านี้มีความสำคัญค่ะ Den, det, de เราจะใช้คำเหล่านี้นะคะ บอกเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปแบบว่าเราต้องชี้นิ้วเวลาเราพูดคุยประมาณนี้นะคะ เช่น Den telefonen er min. นั่นคือโทรศัพท์ของฉัน Det glasset er ditt. นั่นคือแก้วของคุณ De skoene er dine. นั่นคือรองเท้าของคุณค่ะ ค่ะสรุปนะคะว่าคลิปนี้สอนอะไรไปบ้าง มีมา 6 หัวข้อเลย อาจจะดูเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่ว่ามีประโยชน์และได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่ ๆ เลยค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังงงหัวหมุนอยู่เนี่ย ก็คือพักไปดื่มน้ำกินข้าวแล้วค่อยกลับมาดูใหม่นะคะ ดู 10 รอบ 20 รอบก็ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องเปิดใจยอมรับมันเปิดใจเรียนด้วย แล้วเราถึงจะเข้าใจและสนุกไปกับมันค่ะค่ะยังไงคลิปนี้จบแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีค่ะ